สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 23 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 23 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 5 เกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 20 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซน่อลผลคือเอเวอร์ตันเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์2-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอาร์เซน่อลนะครับพวกเขาชนะ 8 เสมอ 6 และแพ้ 6 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอาร์เซน่อลนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 18 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับพวกเขาชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้ 7 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 3 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 17 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันวันนี้จากการที่อาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันผมขอฟันธงว่าอาร์เซน่อลเปิดบ้านเสมอกับทางเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์1-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแร็งส์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิก มาร์กเซยคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 23 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 4 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างแร็งส์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 20 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับโอลิมปิกมาร์กเซยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแร็งส์ผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างแร็งส์นะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 10 และแพ้เพียงแค่ 3 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 4 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างแร็งส์นะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 18 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับแร็งส์เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของแมตช์ผลคือเสมอกันไป0-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ พวกเขาชนะ 6 เสมอ 6 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 17 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับโอลิมปิกมาร์กเซยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลอริยอง ผลคือโอลิมปิกมาร์กเซยเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์3-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างแร็งส์นั้นค่อนข้างดูดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่แร็งส์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์กเซยผมเชื่อใจทางเจ้าบ้านอย่างแร็งส์ครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าแร็งส์สามารถเปิดบ้านชนะทางโอลิมปิกมาร์กเซยได้ด้วยสกอร์1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเอาก์สบวร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลญจน์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 23 เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 01:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 3 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเอาก์สบวร์กนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันที่ 2 เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับโคโลญจน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอาก์สบวร์กผลคือเอาก์สบวร์กบุกไปชนะด้วยสกอร์0-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเอาก์สบวร์กนะครับพวกเขาชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ 12 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันที่ 21 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเอาก์สบวร์กบุกไปเยือนทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตผลคือเอาก์สบวร์กบุกไปแพ้ด้วยสกอร์2-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างโคโลนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 4 และแพ้ 11 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างโคโลนะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันที่ 20 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับโคโลญเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอร์เบไลซิกผลคือโคโลญเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์2-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม จะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างเอาก์สบวร์กนั้นค่อนข้างดูดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่เอาก์สบวร์กต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลญผมเชื่อใจเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กมากกว่าครับผม วันนี้ผมขอฟันธงว่าเอาก์สบวร์กสามารถเปิดบ้านชนะทางโคโลญได้ด้วยสกอร์2-1 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ